ครับสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน น้าแตออกมาเล่านิทานแล้วทุกท่านครับตอนนี้ FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับทุกท่าน นะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อคนที่3กับผมกับน้าแตไม่รับผิดชอบเพราะมันเป็นเพียงแค่นิทาน วิวสวยไหมครับ ไปสิครับเดี๋ยวเราจะไปฟังน้าแตพูดกันครับ
คุณลองคิดดูสิว่า มันไม่มีใครแล้ว มันไม่มีใครแล้วทุกคน คุณลมเย็น ใครบางคนน่ะ คุณลองคิดดูสิว่าเขาชนะมา2 ศาลแล้วนะ ชีวิตเขาน่าจะ happy ending ชีวิตเขาน่าจะมีความสุขนะ ชีวิตเขาน่าจะมีความสุขนะ แล้ว พอนะตอนเนี้ย มันไม่มี moment ที่เขามีความสุข คุณรู้ไหมอันเนี้ยผมพูดกับคนที่อยู่ในพื้นที่ ผมพูด ของคนอยู่ในพื้นที่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง ใครบางคนอยู่ในนิทาน เรื่องนี้นะ ทำไมเขาถึงสอนลูกให้ขับรถ ทำไมเขาถึงสอนลูกให้ขับรถ อันนี้ผมจะไขปมเรื่องนึงให้ฟัง ทำไมเขาถึง สอนลูกให้ขับรถยนต์ เขาทำไปเพื่ออะไร เขาทำไปเพื่ออะไร ใครบางคนอยู่ในเรื่องนิทานเรื่องนี้นะเขาทำไปเพื่ออะไรรู้ไหม เขาทำเพื่อต้องการที่ จะข่มแล้วก็เอาชนะ ใครรู้ไหมเอาชนะผู้ช่วย เอาชนะผู้ช่วยจอหน้าดาวพลูโต เขาต้องการข่มเพราะอะไรรู้ไหม ผู้ช่วยจอ มีลูกสาวเหมือนกัน เรียนพร้อมกัน เรียนก็เรียนพร้อมกัน ระดับเดียวกัน มีรถ ก็สี่ประตูคล้ายๆกันแต่คนละสี สิ่งที่เขาทำก็คือเขาอยากจะให้คนรับรู้ว่า เนี่ยลูกเขาเก่ง ลูกเขาเก่งกว่าใครรู้ไหม กว่าลูกผู้ช่วย กว่าลูกผู้ช่วยนาดาวพลูโต กว่าลูกผู้ช่วยนาดาวพลูโต ผมจะบอกให้ ถ้าไอ้ไหลไม่มีปัญหากับใครบางคน ป่านเนี้ยเขาจะบอกว่าเป็นไงเป็นยังไง ลูกกูเก่งไหม ลูกกูขับรถได้ แต่ลูกอีกคนนึง ไม่ได้เก่งเลย แน่นอนครับเขาพูดอย่างนี้แน่นอนใครบางคนพูด เรื่องนี้แน่นอน นั่นแหละคือสิ่งที่เขากำลังนำเสนออยู่ นั่นแหละคือสิ่งที่เขากำลังนำเสนออยู่ว่า ก็มีรถเหมือนกัน ไล่เลี่ยกันเรียนชั้นเดียวกัน เขาต้องการโชว์ตรงนี้ เขาต้องการโชว์ตรงนี้ให้ FC เห็นไหมมันคือข้อเปรียบเทียบไง กูเนี่ยฉลาดกูเก่ง กูสอนลูกให้ขับรถได้ กูสอนลูกให้พึ่งพาตัวเองได้ ลูกมึงล่ะ ลูกมึงขับรถอย่างกูรถกูไม่ได้ ลูกมึงขับรถไม่ได้ ผมบอกได้เลยว่าเล็กๆน้อยๆเขาเก็บหมด ในเขาเก็บหมด มันทำให้ FC เขาเห็น เหมือนกันครับ อันนี้ไม่ไกล อยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็คือ ตอนนั้นไอ้ไหลซื้อเครื่องสับมะพร้าว เครื่องสับมะพร้าว ซื้อเครื่องสับมะพร้าวเพื่อที่จะมาทำธุรกิจด้วง เอาไม่ต้องมาพิมพ์ล็อกเป้าครับผมเล่านิทานครับใครเป็นพี่เป็นน้องกันผมไม่รู้ครับผมเล่านิทานครับ ผมเล่านิทานเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพี่กับน้อง เล่านิทานให้ฟัง ถ้ารับฟังไม่ได้ก็ ระงับสติอารมณ์ตัวเองนะครับ เรื่องนี้ผมเล่าให้ฟัง เห็นไหมมันจะเกิดถ้า ไอ้ไหลไม่ทะเลาะกับใครบางคน ป่านนี้มันจะพูดว่าลูกกูเก่งไหม ลูกกูเก่งกว่ามันอีก ลูกกูเก่งกว่ามันอีก ลูกกูเก่งกว่ามันอีกลูกกู เรียนปริญญา ลูกกูขับรถเก่ง มันเป็นอย่างนั้นครับ มันเป็นอย่างนั้น เรื่องนี้เนี่ย มันทำให้เห็นเลยนะว่า มันทำให้เห็นเรื่องหนึ่งครับ ถ้าไปนึกถึงเครื่องสับมะพร้าวนะดาวพลูโตเนี่ยคุณจะเห็นเลย ตอนนั้นไอ้ไหลทำธุรกิจด้วงซื้อเครื่องสับมะพร้าวมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังไปได้ดี กำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยเลย แต่ใครบางคนไปยุแยงตะแคงรั่วให้พ่อไปเอกไปซื้อเครื่องสับมะพร้าว ไปซื้อเครื่องสับมะพร้าว ทั้งที่เงินใช้อยู่ในบ้านก็ลำบาก อัตคัดแล้วไปยุให้เขาซื้อเครื่องสับมะพร้าวเพื่ออะไรครับต้องการที่จะให้ทะเลาะกัน เพื่อต้องการที่จะให้ เขยคนโต กับลูกชายคนเดียว ของหนึ่งตระกูลทะเลาะกัน ของหนึ่งตระกูลทะเลาะกัน พอเกิดเรื่องทะเลาะกันพอเกิดเรื่องทุ่มตรงทุบโต๊ะ พอเกิดเรื่องทะเลาะกันพอเกิดเรื่องทุ่มโต๊ะ เขาก็จะบอกว่าไม่เกี่ยว เขาจะบอกว่าเรื่องทุกอย่างไม่เกี่ยว เรื่องทุกอย่างไม่เกี่ยว แล้วเราเคยถามว่า พ่อพระเอก รู้จัก เครื่องสับมะพร้าวนี้ได้ยังไงไปสั่งที่ไหน ทำไมต้องไปสั่งร้านนั้นร้านนั้นมีคนรู้แค่2 คน และ3 คนก็ได้ <coughs> ไอ้ไหล แล้วก็น้าต่อและก็ใครบางคน รู้ว่าถ้าสั่งเครื่องนี้ต้องไปสั่งที่ไหน แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าจะไม่ใช่ เพจปลอม เรามีหมายเลขบัญชีมีชื่อชัดเจนมีเพจชัดเจนเพราะตอนนั้นอ่ะ เพจขายอันเนี้ยมันจะมีเพจปลอมเยอะ แล้วก็บอกชื่ออะไรชัดเจน แล้วมีคนคะยั้นคะยอไปสั่งเครื่องสับมะพร้าวเนี่ยให้พ่อพระเอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปของมัน แล้วเราก็ถามว่า ถ้าสั่งมาอย่างเงี้ยยายแก่ๆก็ถามว่าถ้าสั่งมาเนี่ยสั่งมาทำไมสั่งแล้วมันจะทะเลาะกันมันนี่มา พอถามไปเขาบอกว่า เขาไม่ได้ต้องการเขาไม่ได้อยากได้ เขาไม่ได้อยากได้เครื่องสับมะพร้าว แต่ไอ้นั่นอยากได้ ไอ้นั่นอยากได้ไอ้พ่อพระเอกอยากได้เครื่องสับมะพร้าว เขาเลยจำเป็น ว่าต้องเป็นต้องสั่งให้เพราะว่าเขาบังคับพ่อพระเอกบังคับ ให้ใครบางคนสั่งซื้อเครื่องสับมะพร้าว
โอเคครับพี่ครับเป็นไงครับอึ้งไหมครับ อึ้งไหมพี่ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์สิครับนะ เป็นกำลังใจให้พี่ครับนะคลิปนี้คงจะประมาณนี้ครับทุกท่านครับ